สวัสดีค่ะสำหรับข่าวนอกสนามในค่ำคืนนี้ ก็จะเป็นเรื่องในของเอริก เทนฮากกุนซือนะคะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ เขานะคะได้ทำการเปิดใจนะคะตัดสินใจเรื่องการดรอปคริสเตียโนโรนัลโดค่ะ ก็ขอพูดถึงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทีมนะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่ทีมเนี่ยแพ้นะคะ ทีมของไบรตันแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนั่นเองค่ะ เทนฮากเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงจากการดรอปโรนัลโดและแฮร์รี่แม็กไกวร์นะคะ โดยประเด็นของโรนัลโดเนี่ย มีมามากมายนะคะตามข่าวที่เกิดขึ้น ก็มีทั้ง เดินออกจากสนามในเกมเอาชนะสเปอร์หลังไม่ได้ลงเล่นรวมถึงให้สัมภาษณ์โจมตีทีมนะคะ จนสุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ยกเลิกสัญญากันเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เทนฮากนะคะเขาเนี่ยได้กล่าวถึงนะคะการตัดสินใจของเขานะคะว่าเขาเนี่ยทำเพื่อผลงานแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของทีมนะคะ โดยดังนี้ค่ะ ผมพิจารณาถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญ ผมต้องมองถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่ระยะสั้น แต่รวมถึงระยะยาว คุณต้องคิดกลยุทธ์ ฐานะผู้จัดการทีม และเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ที่ตามมา ผมรู้ในข้อนั้นดี แต่นั่นคือหน้าที่และความรับผิดชอบของผม ผมมีเหตุผลในการเลือกทีมพบลิเวอร์พูลมันชัดเจน และผมรู้ถึงปฏิกิริยา หากผลการแข่งขันออกมาในแง่ลบ ซึ่งเกิดขึ้นได้เสมอ ผมไม่ได้กังวล ผมนอนหลับดีในคืนเหล่านั้น ผมต้องทำการตัดสินใจ เคารพต่อสโมสรและทีม ผมต้องยืนหยัดกับการตัดสินใจเท่านั้น เทนฮากนะคะก็เตรียม ตัวนะคะ ที่จะ พาทีมนะคะบุกเยือนลิเวอร์พูลนะคะ ถ้าเป็นในเวลานี้น่าจะผ่านมาแล้วนะคะ สามารถฟังผลสรุปได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่ผ่านก็แปลว่าอาจจะเป็นผลสรุปในวันถัดไป เพราะด้วยความเป็นศึกแดงเดือดเนาะ ข่าวต่อไปนะคะเป็นในส่วนของ เวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะ ก็มีข่าวแว่วๆมานะคะว่า เวสต์แฮมเนี่ยเขาสนใจนักเตะของแมนเชสเตอร์นะคะ รู้สึกว่าจะมี 3 คนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครบ้างค่ะ เว็บไซต์ฟุตบอลอินไซเดอร์นะคะ มีการรายงานมาค่ะว่าขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ย เขามีความสนใจนะคะกับนักเตะนะคะ คู่แข่งนะคะร่วมลีก อย่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ไปร่วมทัพประกอบด้วยนะคะ ก็จะมี อองโทนี่ มาซิยาส แฮร์รี่ แม็กไกวร์นะคะ แล้วก็สกอต แม็กโทมิเน่นะคะ โดย 3 นักเตะนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวหลักของ แมนยูไนเต็ดนะคะ เดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมเนี่ย เขาค่อนข้างชอบฝีเท้าของทั้ง 3 คนนะคะ และหวังว่าจะนำ ตัวทั้ง 3 คนเนี่ย มาอยู่ในหลังฤดูกาลนี้ อย่างแม็กโทนี่เนเนี่ย กับมาซิยัสเนี่ย ถือว่ามีความเป็นไปได้พอสมควรนะคะ แต่อย่างแม็กไกวเนี่ย ด้วยค่าตัวนะคะ ที่ค่อนข้างสูงลิบเอามากๆนะคะ คือค่าเหนื่อยเนี่ยค่อนข้างแรงนะคะ ก็คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางเวสต์แฮมเนี่ยเขาจะไหวกับค่าเหนื่อยไหม แต่อย่างน้อยเนี่ยเชื่อว่า จะต้องดึงมาก่อนเนี่ยสักหนึ่งคนแน่ๆนะคะ เพราะว่าดูท่าทางเดวิดมอยเนี่ยน่าจะสนใจเอามากๆนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะ แล้วก็ต้องรอติดตามข่าวด้วยว่า ตัวเดวิดมอยเนี่ยเขาจะบรรลุข้อตกลงนะคะ โดยการ ซื้อตัวนี้ได้หรือไม่นะคะ ก็ ร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมรอดูค่ะว่าใน3คนนี้จะมีใครนะคะที่ ได้มาอยู่ใน เวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะ ก็วันนี้นะคะ ข่าว2ข่าวนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่มีความเชื่อมกันอยู่นะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยก็เริ่มเกี่ยวกับการคล้ายๆเกี่ยวกับ drop นะคะ ตัวนักเตะเนาะ อีกทางเวสต์แฮมเองก็มีการเสริมจะซื้อตัวนะคะ ของนักฟุตบอลก็ต้องรอติดตามข่าวค่ะว่าจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ